สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมีอุปกรณ์ม้วนผมแบบใหม่มานำเสนอซึ่งรุ่นนี้นะคะง่ายมากมากไม่ใช่มากธรรมดานะมากๆเลยค่ะง่ายแล้วก็สะดวกมาก ในกล่องนะคะก็จะแถมกิ๊บมา2ตัวแล้วก็หวีมา1อันนะคะอันนี้เป็นแบบว่าคือมันจะม้วนดึงผมแล้วเข้าไปแล้วก็ม้วนใช้เวลาประมาณ10กว่าวินาทีนะคะแล้วมันก็จะแบบปรับความร้อนได้หลายระดับนะตั้งแต่160 180 200 220นะคะอ้อยก็จะเลือกใช้ประมาณ180ก็พอนะคะแล้วก็มีปุ่มให้มันหมุนผมม้วนผมไปด้านซ้ายหรือว่าม้วนผมไปด้านขวาก็ได้นะคะเลือกแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ คือสะดวกกว่าอันเดิมเยอะเลยแล้วก็ไม่มือเราไม่ต้องไปโดนแกนในมันให้มันร้อนมือนะคะบางครั้ง ที่ม้วนผมแบบเก่าใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าคือเหล็ก ไม่มีอะไร ครอบไว้มือเราบางครั้งก็เผลอไปโดนมันก็เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ดู ลอน ลอนสวยมากออกมาแล้วแบบดีดีดีใช้ง่ายสะดวกอันนี้ถ้าคลิปเต็มของมันนะคะตัวนี้นะใช้เวลาประมาณ14นาทีในการทำทั้งหมดนะอันนี้คือนั่งทำไปด้วยขายของไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือแบบว่าใช้เวลานานนิดนึงบางครั้งหันไปคุยกับลูกค้าแต่ว่าตัดต่อคลิปออกมาแล้วมันได้เหลืออยู่3นาทีนะคะ คือสะดวกอะสะดวกเลยแหละเพราะว่าแบบทำเองง่ายแค่แบบหวีๆจับๆแล้วก็ เอาใส่เครื่องให้มันดูดเข้าไปเองพอได้ประมาณ10วินาทีมันก็จะแบบว่าเราก็กดอีกด้านนึงให้มันปล่อยผมเราออกมานะคะคือถ้าเกิดว่าใครกลัวว่ามันติดนะมันไม่ติดนะนอกจากจะปิดเครื่องไว้มันอย่าไปดึงนะมันไม่ออกต้องไปกดปุ่มอันนั้นให้มันคลายออกมานะ สมมุติเราให้มันหมุนขวาใช่ไหมแล้วเราก็กดปุ่มขั้นซ้ายอีกทีให้มันหมุนกลับด้านกันแล้วมันก็จะคลายออกนะคะ ลองฝึกใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญอันนี้ขนาดครั้งแรกนะคะทำก็ยังทำได้แบบขนาดนี้เลยอะ รู้สึกว่ามันสะดวกแล้วก็ง่ายมากค่ะตัวนี้สมมติว่าเราใช้ไปแบบสักเดือนหนึ่ง2เดือนนี่ ไม่เกิน10นาทีไม่เกิน5นาทีแน่นอน ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ คือเราอยากทำผมเบื่อผมตรงอยากม้วนผมบ้างแต่บางคนม้วนไม่เป็นนะปลายหักนะคะใช้เครื่องตัวเก่าเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบม้วนไปเข้าไปในแกนเหมือนดัดผมเลยอ่ะคือแบบเป็นลอนสวย ใครกลัวมันไม่อยู่ก็ใส่มูสเข้าไปอีกนิดนึงนะคะใส่มูสให้มันอยู่นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะหรอกเดี๋ยวผมมันเหนียวอันนี้เดี๋ยวแบบให้มันคลายตัวออกมาบ้างนิดนึงก็น่าจะสวยดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้ว เห็นไหมคะแค่นี้เราก็จะได้ทรงผมสวยๆเก๋ๆกันแล้วถ้าใครสนใจสั่งซื้อภายในตอนนี้นะคะรับไปเลยค่ะราคาพิเศษเพียง 990 บาทรวมส่งนะคะความสวยส่งตรงถึงบ้านแน่นอนค่ะ